การล้มในผู้สูงอายุทำให้เกิดความเสียหายมาก และอาจอันตรายถึงชีวิต ถ้าไม่อยากล้ม ผู้สูงอายุต้องฝึกการทรงตัวครับ ในการฝึกการทรงตัวมี2ข้อที่ต้องจำอันที่1นะครับฝึกจากง่ายไปยาก อันที่2ทุกครั้งที่ฝึกต้องมีความมั่นคงเพราะฉะนั้นท่านจะต้องวางเก้าอี้ไว้ใกล้ๆนะครับเมื่อไหร่ที่รู้สึกเซ ท่านต้องรีบนั่ง ในท่าที่1นะครับอยู่ในท่านั่ง นะ นั่งพิงหลังตรง นะครับลองหันไปทางซ้ายช้าๆ กลับมาตรงกลาง หันขวากลับมาตรงกลาง ครับ ทำสัก 2-3 รอบ นะครับถ้าไม่มีอาการมึนงงให้เพิ่มความเร็วในการหันหน้า นะครับ ถ้าไม่มีอาการมึนงงนะครับเราจะพัฒนาไปสู่ท่ายืน นั่นแสดงว่าประสาทรับความรู้สึกเราดีแล้ว นะครับในท่ายืน เกาะพนักเก้าอี้นะครับ ดูที่ข้อเท้านะครับ ยืนบนส้นเท้า ยืนบนปลายเท้านะครับ ส้นเท้าปลายเท้า ส้นเท้าปลายเท้าส้นเท้าปลายเท้าทำไปเรื่อยๆนะครับ ลองปล่อยมือหนึ่งนะครับ ไม่เซ นะครับไม่เซปล่อยสองมือ นะครับ ไม่เซทำได้นะครับ เราจะพัฒนาไปสู่ท่าต่อไป เริ่มจากการเกาะเก้าอี้นะครับ งอขาไปข้างหลัง สลับข้าง ตอนนี้จะมีจังหวะที่เรายืนขาเดียวอยู่บางจังหวะนะฮะ เสร็จแล้วพอเราทำได้ เริ่มปล่อยมือ เริ่มปล่อยมือนะครับ เรากำลังจะเข้าหากิจกรรมทางกายของเราในการยืนเดินไปไหนนะครับ เมื่อเราทำได้ ให้พัฒนาไปอีกนะครับ พัฒนาไปสู่กิจกรรมของการลุกนั่ง นะครับ ยื่นแขนออกมา ลุกขึ้นยืน นั่งลง นะครับ ไม่มีเซ ไปด้านข้าง ไม่มีหัวทิ่มไปข้างหน้าไม่เซไปข้างหลังนะครับ เราจะพัฒนาต่อไปนะครับ โดยการ ลองใช้แขนช่วยในการสมดุลร่างกาย ยกแขน นะครับยกแขน ในทิศทางต่างๆนะครับ ไม่เซ แสดงว่าขาเราตั้งมั่นได้ดีนะครับลำตัวตั้งมั่นได้ดี เราจะเริ่มมีกิจกรรมของแขนมากขึ้น ไขว้แขนนะครับ จับไหล่ด้านตรงข้าม นะครับ ตอนนี้เราเริ่มมั่นคงมากขึ้น มีการหมุนตัว นะครับ ไม่งง นะครับ ทำได้ พัฒนา สู่การเคลื่อนไหวของลำตัวแขนขาพร้อมๆกัน นะครับอาจจะย่ำเท้าอยู่กับที่นะครับเสร็จแล้ว แขนขาเริ่ม สลับข้างกัน เราจะวิ่งไปสู่การเดินนะฮะ พัฒนาการในการฝึกการทรงตัว นะครับก็คือการทรงตัวบนพื้นนุ่ม นะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด3ท่านะครับ อันที่1ก็คือยืน ลองโยกตัวดู นะฮะทรงตัวได้ มั่นคง อันนี้มันเลียนแบบนะฮะเวลาที่เราไปข้างนอกบ้าน เราจะไปเจอพื้นนุ่มที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ เสร็จแล้วยืน นะฮะซอยเท้าสลับขา นะครับแล้วก็ยืนขาเดียว คือทำให้ช้าลงนะครับ ต่อไปเป็นการเพิ่มความสนุกสนานนะครับในการฝึกการทรงตัวลูกบอลหนึ่งลูกยืนเข้าหากำแพงนะครับโยนสูง มือรับ นะครับโยนต่ำมือรับ โยนข้างล่างนะครับมือรับ ต่อไปเป็นการทรงตัวด้วยเท้าเพิ่มความสนุกสนานนะครับ เตะลูกบอลอัดกำแพงนะครับ ทรงตัวด้วยขาข้างหนึ่งใช้ขาด้านตรงข้ามรับลูกนะครับ แล้วก็เตะซ้ำ ในลักษณะนี้ท่านจะเห็นว่าการทรงตัวของท่านอยู่บนขาแล้วก็ลำตัวเท่านั้นนะครับ พัฒนาการต่อไปคือการเดินต่อเท้ามีความเป็นไปได้นะครับเวลาเราไปข้างนอกบ้านเนี่ยอาจจะต้องไปเจอที่แคบๆนะครับฟุตบาทอะไรต่างๆให้เราเดินต่อเท้า นะครับวิธีการก็คือ เราตีเส้นบนพื้นนะครับแล้วก็เดินต่อเท้าไป นะครับเอาส้นเท้ากับปลายเท้าชนกันนะครับ ครับ เขาให้ทดสอบประมาณ10 19ที่ต่อเท้าเท่านั้นเองว่ามีความผิดพลาดตรงไหน ถ้าเป็นท่อนไม้คือเราหล่นลงมากี่ครั้ง แล้วเราก็ฝึกไปเรื่อยๆอีก3 เดือน6 เดือนก็ฝึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า จำนวนก้าวที่ผิดพลาดของเราเนี่ยมันลดลงนั่นคือสมดุลเราดีขึ้น พัฒนาการในการทรงตัวอีกแบบหนึ่งก็คือทรงตัวนะครับเมื่อเราต้องนั่งอยู่บนที่นุ่มๆนะครับเช่นลูกบอลใบนี้ นะครับเอาลูกบอลติดกำแพง นั่งลงนะครับใช้ขาสองข้างของเราเป็นตัวกำกับไม่ให้ลูกบอลเลื่อนเพราะฉะนั้นลูกบอลอยู่ได้ด้วยกำแพงและขาสองข้างนะครับในลักษณะนี้ สิ่งที่ต้องทำงานมากที่สุดคือลำตัวของเรานะครับไม่งั้นเราจะทรงตัวไม่อยู่ เมื่อเราทรงตัวได้ นะครับอันที่หนึ่งก็คือ การออกกำลังกายด้วยมือเปล่า ลองขยับตัวซ้ายขวาดูนะครับ ทำได้ไหม นะครับอันนี้เป็นการฝึกลำตัวของเราโดยตรง ครับ ต่อไปเป็นการออกกำลังกายด้วยแขนข้างเดียว นะครับ ในลักษณะนี้ แรงหน่วงของน้ำหนักจะดึงเราไปด้านข้างนะครับ หรือไปข้างหน้าข้างหลัง เราสามารถทรงตัวได้หรือไม่ นะครับ ฝึกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเราทรงตัวได้ เราจะเปลี่ยนเป็นการใช้ สองข้าง นะครับ อาจจะทำไขว้กันทีละข้าง นะครับหรือไขว้กันทีเดียวสองข้าง ก็จะยากขึ้น นะครับ นะฮะ การฝึกเหล่านี้ทำให้ลำตัวของเราแข็งแรงขึ้น นะครับ ในลำดับสุดท้าย คือการหมุนตัวไปด้านข้างนะครับ นั่งบนลูกบอล นะครับ บิดตัวไปด้านข้าง อันนี้ก็คือการทรงตัวโดยฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องกับ สันหลังของเรานะครับแล้วก็ด้านข้างของลำตัว ทำให้เรามีความมั่นคงคือถ้าลำตัวเราแข็งแรงการทรงตัวเราจะดีครับ การทรงตัวนะครับแล้วสร้างพัฒนาการด้วยอุปกรณ์ง่ายๆเหล่านี้นะครับจะลดความเสี่ยงในการล้มของท่านผู้สูงอายุนะครับ ฝึกปฏิบัติครับสวัสดีครับ